ใช่ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมบอส-บูลเศรษฐ์นะครับ มาจาก Laz icon นะครับผม เออ
คอปเปอร์ เดชาวัตนะครับ มาจาก The Star Idol
อ่า ครับผมในเรื่อง
มาเจอกันได้ไง
My Sassy Princess นะครับ ตอนเจ้าหญิงนิทรานะครับ ผมรับบทเป็นทะเลนะครับ น้องสาวของพี่แสงเหนือ
น้องชายน้องชาย
เฮ้ยน้อง
น้องสาว
น้องสาวแล้วน้องสาวโทษทีโทษทีพี่สาวสาวยังไงแบบพี่เราเป็นสาวอะพี่สาวของคุณต้นนะครับเป็นน้องชายของพี่แสงเหนือ
น้องสาว
เออ
อืมเออเออ
อ๋อ เออเออ ก็เป็นน้องชายพี่แสงเหนือนะครับ ก็จะแสบตามพี่เลย พี่แสบแค่ไหนเราก็ไปเจอกันที่ห้องปกครองเหมือนกันนะครับ เออ ก็
ตัดมาตัดมาที่ผมนะครับผมก็รับบทเป็นสกายนะครับ ก็เป็นตรงข้ามกับทะเลเลยครับเขาเนี่ยห้องปกครองนะครับส่วนผมก็จะมีแบบวิตกกังวลแล้วก็มักโดนแกล้งบ่อย
เล่นสโนไวท์เล่นเป็นน้องนางเอก
ใช่เพราะว่าผมอ่ะเป็นคนที่นิ่งๆเงียบๆแต่ว่าพอเห็นคนโดนแกล้งอ่ะใจมันรู้สึกแบบไม่ได้ เราแบบเราไม่ชอบเห็นคนโดนแกล้ง เราก็เลยแบบไปเอาคืนให้เขาเราช่วยเขาครับปกป้องเขาส่วนในเรื่องอ่ะเราก็จะคอยแลกเปลี่ยนกันคืออย่างผมอ่ะจะจะเป็นคนช่วยเขาอ่าเรื่องเรื่องพวกนี้
นั่งเลยก็ได้
แต่เขาก็จะช่วยผมในเรื่องเรียน
อ่าส่วนตัวผมใช่ผมจะเรียนเก่งในเรื่อง
อ่าเขาเป็นเด็กเนิร์ดเลยก็ว่าได้
อ๋อ
แต่ผมก็ก็เรียนไม่เก่งอ่ะตามสูตรเลย bad boy ครับผม
ว่าชีวิตจริงมี
ถ่ายทำไปกี่ตอนละ ถ่ายทำไปกี่ตอนละ
รู้สึกไงบ้างที่แบบมีคนชงเราแบบจะเป็นคู่จิ้นกันอะไรเงี้ย
อะไรนะครับขออีกที
รู้สึกยังไงที่คนชงเป็นคู่จิ้นกัน
จะโดนชงแล้วรู้ตัวยังกำลังจะโดนชง
อ๋อ
อ๋อ
ก็ก็โอเคครับผม
ก็โอเคก็ชอบครับ ถ้าถ้าเขาชื่นชอบในตัวพวกเราสองคน
ใช่เพราะว่าเรื่องที่เนี่ยผมผมรู้สึกว่าส่วนตัวผมนะผมว่าถ้าเขามีความสุขก็ก็เอาเลยครับผมผมแบบยินดีอยู่แล้วแค่เป็นความสุขทุกคนก็โอเคแล้วครับเนาะ
อ่ะอยากให้เล่าถึงบรรยากาศการทำงานร่วมกันในกองหน่อยเป็นไงบ้าง
อ่า
นี่มาเจอกันครั้งแรกใช่ไหมจ๊ะ
อะไรนะครับ
เป็นการมาเจอกันครั้งแรก
ใช่ใช่ใช่
ใช่
เป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมอ่ะ
คือคือเราอ่ะ เคยเล่นบาสด้วยกัน
อ่าฮะ
เคยเล่นบาส
เออคือมันมันมีรายการซูเปอร์แมชนะครับของช่องวันเนี่ยแหละ
ครับ
แล้วเราก็มีการได้ไปซ้อมบาสด้วยกันเล่นบาสด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็รู้จักกันนิดนึงครับผมแต่ยังไม่สนิทมาก แต่พอเราได้เวิร์กช็อปอะไรก็เริ่มสนิทกันมากขึ้น
ใช่
เริ่มเห็นธาตุแท้ของแต่ละคนมากขึ้นเออ
อย่าเพิ่งแจ๋นานแล้วยังรู้จักกันมานะนานแล้วยัง
ไม่นานเลยเพิ่งเพิ่งจะเดือน
ต้นต้นปี
อืมอืม
ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นไม่นานไม่นานไม่นาน
เจอครั้งแรกมันน่าจะเป็นรายการไอดอลเกม
อ่าใช่ใช่
ไอดอลเกม
อ่าเออใช่
แล้วแล้วรู้ไหมว่าจะได้มาเจอกันในละครเนี่ย
ก็ก็เพิ่งได้รู้ตอนที่เราได้รับบทอะครับ เขาบอกว่าจะมีคอปเปอร์มาแบบร่วมกับเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็คอปเปอร์คอปเปอร์ไหนอะไร
เฮ้ยคอปเปอร์ The Star Idol ไง
ดีดีใจใช่ไหม
เออ ก็ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานครับ เอาจริงๆผมเคยเห็นเขาผ่าน TikTok อะไรเงี้ย คลิปเขา mass นะเออคลิปที่เขาเล่นลูกบิกอะตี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 
อ๋อที่เล่นในรายการ
เออ
ก็
เด็กตัวเล็ก
ตอนแรกอะคือผมอะรู้จักบอสนะครับ แล้วก็มีพี่คนหนึ่งอะให้ไปบอกว่าเนี่ยอาจจะได้เล่นกับบอสนะครับ ซึ่งผมก็ไปดูเขาเขาเป็นคนที่สูงมากคือในประวัติเขาเป็นคนที่สูงแบบร้อยเท่าไหร่นะ
ร้อยแปดเจ็ด
ร้อยแปดเจ็ดแล้วตัดตัดมาที่ผม
อ่าเอาถามนี้ดีกว่า คุณรู้สึกไงตอนที่ได้เจอผมครั้งแรก
รู้สึก รู้สึกว่า
ยิงว่างั้น
ไม่คนไม่อยู่แต่ว่า
อ๋อ
เรารู้สึกแบบห่างกันรู้สึกว่าอายุอะ
รู้อ่า
ดูดูแบบบอสเขาดูโตกว่า
คิดว่าผมเท่าไหร่
ตอนแรกเหรอ
เออ
สิบเก้าไปเก้า
พี่พี่คิดว่าผมเท่าไหร่
ไม่รู้
อ่ะ
ลองเดาลองเดาพี่ลองเดา
ยี่สิบ
ที่สองอ่ะ เอาแค่นี้ไม่เกิน
สอง
แล้วพี่ลองเดาผมเท่าไหร่
ต่ำกว่าอ่ะให้สองอันคนนี้ดูเด็กกว่า
ไม่รู้ อันเนี้ยอันเนี้ยไม่ถูก
คอปเตอร์ดูเด็กกว่า
เท่าไหร่เท่าไหร่ยี่สิบเฉลย
เฉลยอะคอปเปอร์สิบหก
โอ้ย
สิบเจ็ด
ไม่เด็กกว่าขอโทษค่ะ
อ่
อุตส่าห์ทายให้
เล่นกับ
า
แก
คอปเปอร์เราดูอยู่
อะไรครับ
คอปเปอร์เราดูอยู่ตลอด
ดูเดอะสตาร์ครับ
ใช่
ครับ
ไม่ดู Laz icon เหรอครับ
ดูดูดู
อะไรนะครับเอ้ยขอบคุณครับ
เอาเป็นว่าเนี่ยคือมาจากเวทีประกวดร้องเพลงทั้งคู่อ่ะแบบจากเนี้ยเราจะมีผลงานเพลงให้ฟังกันอีกไหม
อ่าอันนี้ต้องรอติดตามเลยครับ
เราติดตาม
รอติดตามเลย เออ อาจจะมีบุ๊กไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้
เออก็ต้องรอดูนะครับอนาคต
อ่าแสดงว่า อ๋อยังบอกไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ยังบอกไม่ได้ยังบอกไม่ได้
แล้วละคร
ตอนนี้มีซีรีส์ให้ชมกันแน่นอน
ละครตอนนี้ถ่ายทำไปถึงสิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วลูก
อ่าคือ
ซีรีส์เหรอครับตอนนี้ก็กำลังเตรียมการกันอยู่ครับ
ใช่
เพราะเพราะว่าจะ
ก็ได้
on air เดือนหน้าแล้วเนอะถ่ายถ่ายเสร็จหมดยัง
ใช่
เพราะว่ามันอ่าละครเรามีสามตอนใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็คือของไอเทนถ่ายเสร็จแล้วสโนไวท์ก็ก็
ครับ
ก็ถ่ายแล้ว
อ่า ใช่ตอนนี้ก็กำลังเตรียมการใช่ครับในประมาณนั้นครับ
เราก็กำลังเตรียมการ
โอเค รู้สึกเป็นไงยากไหมเรื่องแรกของทั้งคู่
เอาจริงว่าผมอะตื่นเต้นตื่นเต้นเลยครับคือแบบมันเป็นในบรรยากาศในกองแล้วก็คนใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เรื่อง skill การแสดงเราก็ยังไม่มั่นใจขนาดนั้น แต่ว่าเราก็มีการเวิร์กช็อปกัน
ใช่
เราละลายพฤติกรรมเอ่อพฤติกรรมการใช่เลยเห็นบอกอย่างที่บอกครับว่าเห็นท่าแท้ของแต่ละคน
การ
เออ
ครับ
แล้วมันเลยทำให้การทำงานเนี่ยมันง่ายขึ้นเรื่อยๆครับผมแต่ก็สนุกมากๆสนุกมาก
มีนัดไปเจอกันส่วนตัวเพื่อให้คุ้นเคยกันไหม
ๆอ่า
มีกิจกรรมส่วนตัวทำกันไหม
กิจกรรมส่วนตัวตอนนี้ก็มีแค่กีฬาใช่แต่ว่างๆเราก็อาจจะแบบไปถ่ายยูทูบกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
กีฬา หากัน
แล้วตอนนี้คุณสนิทกันไปถึงไหนแล้วคะหลังจากที่แบบว่ามาร่วมงานอะไรด้วยกัน
อ่าก็พอประมาณก็รู้ก็รู้เรื่องส่วนตัวเขาอยู่อยู่พอตัวครับผม
ก็ ก็สนิทกันครับ
ครับ เรียก
ฝากตัวเลย ฝากตัวเลย อนาคตคู่จิ้น แน่
อ๋อโอเคยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง My Sassy Princess นะครับ หรือตอนอ่าเจ้าหญิง 2022 นะครับ ตอนเจ้าหญิงนิทรา
นี่
อ่านะครับฝากด้วยครับพวกเราสองคนทะเลแล้วก็สกายนะครับผมฝากตัวด้วยครับ
ฝากตัวด้วยนะครับ
และนอกนอกเหนือจากตัวนี้มีอะไรอีกบ้างนอกเหนือนอกนอกเหนือจากผลงาน
อ่าตอนนี้ก็
รอติดตามแล้วกันครับ
ยังไม่มีครับผมรอติดตามนะครับ
รอติดตามแล้วกัน บอกว่าซีรีส์เนี่ยสนุกมากแน่นอน
เออ
รับประกัน
ครับผม
เย่
เต็มที่บ๊ายบายครับ